สวัสดีทุกท่านนะคะแอดหวานมาพบกับทุกท่านเป็นประจำอีกแล้วค่ะสำหรับ episode นี้นะคะเพื่อนๆก็คงดูกันนะคะจันทราอัสดงกำลังสนุกมากๆเลยนะคะเรื่องนี้คือประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะแล้วในเนื้อเรื่องที่เราดูนะคะเราก็จะได้เห็นถึงตัวละครตัวหนึ่งซึ่งโอ้โหช่วงนี้เปิดเผยความร้ายกาจที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจนางออกมาเรื่อยๆเลยนะคะนั่นก็คือบทของเย่ปิ่งฉางนั่นเองค่ะโอ้โหก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะก็คอมเมนต์มาบ้างแล้วก็ส่ง inbox มาบ้างว่าแอดวานซ์ spoil หน่อยว่าจุดจบของเย่ปิ่งฉางเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครตัวนี้ทำตัวได้น่ารำคาญสุดๆเลยนะคะมาเป็นเหมือนกับขัดขวางความรักความเข้าใจอันดีระหว่างฐานไทจิ้นของพวกเรากับเย่ฉีอู่หรือว่าหลี่ซูซูนั่นเองค่ะโอ้โห อย่างในฉากนะคะตอนที่เย่ปิ่งฉางเนี่ย นางขึ้นรถม้าไปพร้อมกับฐานไทจิ้นนั่นแหละนะคะก็ทำให้ผู้คนรวมทั้งพวกทหารเนี่ยก็อดที่จะมองไปที่ทั้งคู่อ่ะคือมองไปทั้งคนที่อยู่บนรถม้าแล้วก็มองไปทั้งเย่ฉีอู่ด้วยนะคะซึ่งเย่ฉีอู่ก็จะเงียบค่ะแต่หน้าตานะคะคุณไปลู่ก็คือแสดงออกได้ดีมากคือน้ำตาก็จะหยดอยู่แล้วแต่ว่าอีกคนนึงก็เป็นผู้ชายที่นางก็รักแหละเอาง่ายๆพูดได้แล้วเนาะว่ารักแต่ว่านางมีหน้าที่นะคะสำหรับเย่ฉีอู่หรือว่าหลี่ซูซูนี้แต่ว่าอีกคนนึงก็เป็นเหมือนพี่สาวของนางนะคะคือเป็นลูกพ่อเดียวกันแต่คนละแม่เพราะฉะนั้นนางก็ให้เกียรติสุดๆกับพี่ใหญ่คนนี้นะคะแต่ก็ยังดีค่ะที่นางเอกของเรานะคะยังมีจิ้งจอกสาวน่ารักอย่างเพียนรานนะคะคอยอยู่เคียงข้างนางก็เลยทำให้แบบดูแล้วมีที่พึ่งมีความอบอุ่นขึ้นนั่นเองนะคะส่วนพวกเราคนดูนั้นพวกเราก็อยากดูฉากหวานๆของพระเอกนางเอกเพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันต่อไปนะคะขอให้คืนดีกันเร็วๆค่ะซึ่งเย่ปิ่งฉางนี้นะคะปกติแล้วนางก็ไม่ได้เป็นคนที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์อะไรมากหรอกค่ะแต่นางมีความพยายามสุดๆนะคะแล้วนางก็มีเหมือนสายใยรักที่บังเอิญได้มาเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงจุดนั้นกันแต่เดี๋ยวเราเอาพล็อตเรื่องณตอนนี้ที่เราดูผ่านละครกันก่อนนะคะก็คือนางก็พยายามเรียกได้ว่าอะไรดีอะภาษาปัจจุบันก็คืออ่อยสุดฤทธิ์นะคะ เข้าหาท่านฐานไทจิ้นของพวกเรามีการวางมือนะคะเหมือนจะกุมมือเอามือไปวางบนมือของฐานไทจิ้นอะไรแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะฐานไทจิ้นนะคะบางทีคือเขาแบบอยากจะประชดเย่ฉีอู่อะไรแบบนี้เขาก็มีการกระทำต่อหน้านะคะเพื่อให้เย่ฉีอู่ได้เห็นอะไรไม่ว่าจะเป็นการจับคางหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเย่ปิงฉางนางก็แค่ใจดีสู้เสือเท่านั้นเองล่ะค่ะก็คือเหมือนกับว่าพยายามจะอ่อนแบบอ่อนน้อมสุดๆแล้วก็ยอมตามใจเขาสุดๆนะคะ ทั้งๆที่นางก็ควรที่จะรู้ว่าในใจของฐานไทจินนั้นก็มีแต่เย่ชีอู่เพียงคนเดียวค่ะเย่ปิงฉางนะคะณปัจจุบันนี้นางก็ชอบมาพูดเหมือนเป็นการแบบพูดให้เย่ฉีอู่ของพวกเราน่ะเข้าใจผิดอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็คือจุดแรกที่เย่ฉีอู่เข้าใจในช่วงที่หลี่ซูซูกลับมาเมื่อ500ปีนี้ก็เข้าใจว่าทางด้านฐานไทจินเนี่ยชอบเย่ปิงฉางอยู่นะคะแล้วเย่ปิงฉางเองเนี่ยก็มักเอาจุดเนี้ยที่ว่าโอ๊ยแต่ก่อนเนี่ยฐานไทจินน่ะชอบนางมากๆเลยแต่ว่าด้วยความที่นางไปแบบว่าเลือกเสี่ยวหลินอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้ฐานไทจินต้องถอยออกไปนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเย่ฉีอู่หนักแน่นสักนิดหนึ่งก็จะรู้ว่าฐานไทจินก็ย้ำมาอยู่ตลอดเวลาว่าก็คือตอนนั้นพฤติกรรมคือเป็นการเลียนแบบพอรู้สึกว่าคือเสี่ยวหลินนะไปที่ไหนก็มีแต่คนเกรงใจแล้วก็คนนับหน้าถือตาให้ความนับถือทำการคารวะเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำตัวเหมือนกับเสี่ยวหลินนะคะเขาก็จะได้รับการปฏิบัติที่เหมือนกันแต่ว่าในภายหลังเขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่มันเป็นเพราะว่านั่นก็คือเสี่ยวหลินนั่นก็คือองค์ชายหกต่างหากเป็นแบบว่าบุตรนะคะที่เป็นอันเป็นที่รักของฮ่องเต้นั่นเองเลยทำให้คนอื่นน่ะเขารู้สึกเกรงใจแต่ว่าฐานไทจิ้นนั้นไม่ใช่เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะก๊อปปี้เลียนแบบมาอย่างไรนะคะพอองค์ชายหกห่างไปแล้วเขาก็ยังถูกทำร้ายร่างกายอยู่ดีค่ะจริงๆแล้วนะคะจุดนี้มันก็น่าจะทำให้เย่ฉีอู่รู้สึกแบบดีมาเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามค่ะคนเราเคยเห็นมาก่อนไงเนาะเคยเห็นมาก่อนว่ามันจริงนี่หว่าก็คือฐานไทจิ้นก็เคยรักนะคะชอบเย่ปิงฉางมาก่อนอะไรแบบนี้เราดูละครมาด้วยกันนะคะเราก็คงเห็นแล้วแหละว่าจุดที่พีคที่สุดคือตอนที่นางอ่ะอยู่ในคือทุกคนอ่ะเข้าไปอยู่ในมิตินะคะของมังกรที่เป็นท่านหมิงเย่เป็นเทียนหวนนะคะแล้วก็เป็นซางจิวนั่นแหละจุดเนี้ยทำให้เราเห็นถึงแบบความจิตใจอันชั่วร้ายที่แท้จริงในตอนที่เย่ปิงฉางไปเป็นเทียนหวนนะคะคือปกติแล้วเนี่ยคนที่อยู่ด้านนอกไม่ใช่ผู้ที่เลือกนะคะว่าจะเป็นอะไรในอีกมิติหนึ่งแต่ว่าเป็นสิ่งลี้ลับที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งในโลกความฝันของท่านมังกรหมิงเย่ตังของท่านหมิงเย่ต่างหากล่ะที่เป็นผู้เลือกว่าจิตใจใครนะคะเหมือนกับตัวละครที่อยู่ในมิติแห่งฝันนั้นนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเย่ปิงฉางก็ถูกดึงดูดเข้าไปให้กลายไปเป็นเทียนหวนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นจิตใจที่โอ้โหภายใต้รูปลักษณ์ที่สวยงามแบบนี้แต่ว่าจิตใจแล้วมีความอิจฉาริษยานะคะซางจิ๋วหรือว่าเป็นตัวแทนของทางด้านเย่ฉีอู่ในชีวิตจริงนั่นเองคืออิจฉามากๆแล้วก็ คิดดีไม่ได้เลยเอาจริงๆค่ะก็คือต้องการให้ตายอ่ะให้ตายจากไปเลยจริงๆเหมือนอย่างที่เทียนหวนจะทำกับซางจิ๋วนั่นแหละนะคะความจิตใจดีของนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ก่อให้เกิดเรื่องขึ้นมากมายในตระกูลเย่นะคะทั้งๆที่ควรจะมีความสงบสุขเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ย้ายมานะคะอยู่ที่แคว้นจิ้งอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าพอเสนอนะคะพอนำตัวของ พี่ใหญ่หรือว่าเย่ปิงฉางกลับมาอยู่ที่ตระกูลเย่อะไรแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนแรกกะว่าอยู่สัก 2-3 วันแล้วกันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยตัดสินใจเนาะ ว่าจะยังไงต่อไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการได้กลับมาครั้งนี้นะคะก็กลายเป็นว่าชักศึกเข้าบ้านจริงๆเลยนะคะทุกคนก็คือเหมือนกับว่า นางต้องการที่จะฆ่าเย่ฉีอู่แต่คนที่โดนเคราะห์นั้นไปนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นท่านย่าหรือว่าญาติคนอื่นๆในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเสียดายจริงๆเลยค่ะท่านย่าก็เป็นบทบาทที่น่ารักมากๆเลยนะคะก็แผนการของทางเย่ปิงฉางเนี่ยมันก็เหมือนกับจะสำเร็จทุกครั้งเนาะสำเร็จประมาณ 30-40% อะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เคยจะสุดหรอกค่ะเพราะว่านางเป็นคนที่คิดร้ายไงคนชั่วก็ย่อมไม่มีที่ยืนมากนักในบทละครนะคะแล้วก็ฐานไทจิ้นก็คือเขารู้ทันน่ะเอาง่ายๆเขารู้ทันทุกอย่างแหละเพียงแต่ว่า จุดอ่อนของเขาก็คือเขาก็รู้สึกว่านางเอกของพวกเราเนี่ยมีความรู้สึกให้กับเซียวหลินนะคะเพราะว่า เย่ฉีอู่ในตอนที่หลี่ซูซูยังไม่มานั้นก็ร้ายกับฐานไทจิ้นสุดๆเช่นเดียวกันน่าสงสารจริงๆสำหรับฐานไทจิ้นนะคะแล้วก็มันเป็นความทรงจำที่ยังฝังอยู่ในใจของเขานั่นแหละพอมันมีจุดอะไรที่มากระทบโดนยั่วยุว่าทางด้านเย่ฉีอู่ยังมีใจให้กับทางเสี่ยวหลินองค์ชาย6อยู่นะคะมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวที่ทำให้พวกเราก็ต้องเตรียมทิชชู่นะคะเพราะว่าเข้าใจผิดกันนั่นเองค่ะสำหรับนะคะเพื่อนๆที่ไม่เคยอ่านนิยายต้นฉบับมาเลยนะคะดูรู้เรื่องนะคะเรื่องนี้เพราะว่าในบทละครก็มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยแต่ว่าโครงเรื่องหลักตัวละครหลักก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะเอาละค่ะสำหรับตัวละครเย่ปิงฉางนะตอนนี้สำหรับหวานแล้วหวานรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่สร้างความรำคาญใจมากๆเลยนะคะ <laughs> มากๆเลยอ่ะเพราะว่าการปรากฏตัวแต่ละครั้งนะคะก็จะทำให้เกิดความอึดอัดเพราะว่าเราอยากจะให้ความไม่ดีอ่ะความชั่วที่เย่ปิงฉางเคยทำเอาไว้เนี่ยได้ปรากฏออกมาแล้วนางไม่เคยโทษตัวเองแล้วนางก็รักแต่ตัวเองจริงๆนางจะไม่สนใจเลยว่าคนอื่นนั้นจะมีความรู้สึกแล้วก็ได้รับความลำบากอย่างไรแม้กระทั่งเสียชีวิตนะคะอย่างการที่ล่อเซียวหลินองค์ชายหกของพวกเรามาให้กับทางด้านพระเอกของพวกเราสังหารอะไรแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการทำร้ายจิตใจสุดๆเลยนะคะสำหรับเย่ฉีอู่แล้วเนี่ยคือแต่ก่อนน่ะก่อนชีวิตเนี้ยคือตอนก่อนที่หลี่ซูซูจะมานางก็เป็นคนเอาแต่ใจสุดๆนางก็แกล้งเย่ปิงฉางมาเยอะแยะเช่นเดียวกันนะคะณจุดนี้มันก็ฝังใจเย่ปิงฉางมาแต่ว่า จริงๆแล้วทุกครั้งที่เย่ฉีอู่ทำก็เหมือนจะเอาชีวิตของเย่ปิงฉางเช่นเดียวกันเนาะอย่างแต่ก่อนที่แบบว่าล่อไปให้ตกน้ำอะไรแบบนี้มัน <laughs> เรื่องราวนะคะมันก็เหมือนกับการที่แบบว่าใครถูก ทารุณมาถูกทำร้ายมาก็มีความฝังใจอยู่ในใจแล้วก็ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าโอ๊ยดีดีอะไรอย่างนี้แต่ในจิตใจก็ยังมีความที่จะอยากจะแก้แค้นอยู่ดีนะคะเรามาดูเย่ปิงฉางนะคะตอนที่ในละครที่เราเห็นเนาะตอนเย่ปิงฉางไปที่ เป่ยจวงนะคะตอนที่นางอายุได้8ขวบแบบตอนเด็กๆเนี่ยนางได้พลัดตกลงไปในหุบเขานะคะซึ่งที่นั่นก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็เพิ่งจะคลอดลูกขึ้นมาแล้วก็กำลังจะตายนี่แหละค่ะจากนั้นนะคะผู้หญิงคนที่กำลังจะตายก็เห็นว่ามีเด็กสาวอยู่คนนี้นะคะก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะมาตายในหุบเขานี้สงสารเด็กสงสารเด็กว่าจะพบอันตรายค่ะก็เลยให้ขุยหยกอันหนึ่งนะคะเป็นขุยวิเศษเพื่อที่จะพานางคือพาเย่ปิงฉางนั้นออกไปจากหุบเขานี่แหละนะคะเพราะว่าในหุบเขานี้ก็มีสัตว์ประหลาดมากมายเลยนะคะทีนี้ค่ะด้วยการที่ได้ขุยวิเศษนี้มาก็ทำให้เย่ปิงฉางรอดชีวิตมาตั้งแต่ที่นางยังเป็นเด็กนะคะจากนั้นต่อมานะคะนางก็ได้มีโอกาสค่ะไปพบนะคะกับคนเหมือนกับคนรักเก่าค่ะของนางจิ้งจอกของพวกเราจิ้งจอกน่ารักเพียนหลานเนี่ยแหละนะคะไปพบกับคนรักเก่าแต่ว่าทีเนี้ยคนเนี้ยกำลังจะตายพอกำลังจะตายแล้วมีความคิดถึงเพียนหลานนะคะก็เลยฝากค่ะฝากเป็นกล่องกล่องหนึ่งเนี่ยให้กับทางด้านของเย่ปิงฉางมาบอกว่าให้เอาไปคืนให้หน่อยนะแต่ทีนี้ในระหว่างทางนะคะเย่ปิงฉางเนี่ยอยากรู้ว่าในกล่องนั้นมันมีอะไรค่ะนางก็เลยเปิดดูนะคะทีนี้พอเปิดดูแล้วของในกล่องเนี่ยมันเป็นแบบเส้นไหมที่มีความขาวบริสุทธิ์คือรังสีของมันนะคะมีความสวยงามแล้วก็แผ่รังสีที่เป็นแบบขาวบริสุทธิ์ออกมาแบบใสระดับน้ำแข็งปิ้งๆอย่างนั้นเลยนะคะทีนี้ค่ะนางก็เลยแบบอุ๊ยอยากได้ก็เลยแบบเอามาใช้เองดีกว่าเพราะพอนางใช้แล้วนางรู้ว่ามันอุ๊ยตายแล้วทำให้เซียวหลินน่ะมาหลงรักนางด้วยคือรักกันได้ง่ายๆเลยนะคะคือผู้ชายน่ะจะเข้ามาปกป้องนางแล้วก็คนที่นางเห็นว่ามีอนาคตดีมากที่สุดก็คือลูกชายของแคว้นเซิ่งที่ฮ่องเต้แคว้นเซิ่งรักที่สุดก็คือเซียวหลินก็คือองค์ชายหกนี่แหละค่ะนางก็เลยคว้าหมับไปที่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ใช้ไอ้เรียกได้ว่าเส้นใยรักของ ปีศาจจิ้งจอกที่น่ารักของพวกเรานี่แหละเอามาใช้นะคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นของคนอื่นแล้วก็ไม่เคยที่จะพูดถึงแล้วก็ไม่เคยตามหาเจ้าของแล้วแม้กระทั่งหาเจ้าของเจอแล้วก็ไม่เคยคิดจะคืนเลยนะคะ ไอ้การใช้นะคะไอ้วิธีการใช้ไอ้ผ้าไหมหรือว่าเส้นใยรักสายใยรักอะไรเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่านางอยากจะให้ใครรักเนี่ยแค่เข้าไปคุยด้วย 2-3 คำเท่านั้นแหละค่ะเขาก็สามารถที่จะ รักแล้วก็คือมอบชีวิตคอยปกป้องนางหรือว่าผู้ที่ใช้สายใยรักอันนั้นได้อย่างเต็มใจเลยนะคะเรียกได้ว่าอย่างเต็มใจเลยแล้วก็เซียวหลินของพวกเราก็เป็นคนดีมากๆเองค่ะส่วนจุดจบของเย่ปิงฉางนั้นนะคะแน่นอนว่าอเนจอนาถแล้วก็เศร้ามากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าเราต้องกลับไปอ้างอิงที่นิยายต้นฉบับก่อนเพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องมันยังไปไม่ถึงนะคะก็คือในนิยายต้นฉบับเนี่ยในสงครามระหว่างจิงเซิงนะคะแล้วก็ของสองแคว้นเนี่ยก็คือฐานไทจินก็แบบว่า สู้รบกับแคว้นเซิงเนาะที่เป็นของเสี่ยวหลินนะคะแล้วจากนั้นก็คือฐานไทจินก็ ด้วยความที่เป็นศัตรูกับอีกฝ่ายหนึ่งก็จัดการนะคะฆ่าเซียวหลินไปแล้วก็ซางกัวก็คือไม่สามารถที่จะเซิ่งกัวก็คือแคว้นเซิ่งเนี่ยก็คือแพ้ราบคาบให้กับทางแคว้นจิ้งของฐานไท จินนี่แหละค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะ ก็ปกครองมาด้วยความเรียกได้ว่ามีเสรีภาพมีสันติภาพเรียกได้ว่ามีสันติภาพนะคะเพราะว่าประชาชนก็อยู่กันอย่างดีนั่นเองค่ะทีนี้นะคะทางด้านของแคว้นเซิ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าเคยรู้มาว่าทางฐานไทจินเนี่ยชอบเย่ปิงฉางมาก่อนก็เลยเสนอนะคะว่า แต่งงานกันสิก็แต่งงานกันระหว่างฐานไทจินกับเย่ปิงฉางนะคะเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนกับเงื่อนไขในการที่ เลิกลบอะไรแบบนี้ละค่ะทีนี้นะคะทางด้านของเย่ปิงฉางนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะแต่พอได้มาอยู่ใกล้ๆกันจริงๆแล้วนะคะเย่ปิงฉางก็รู้ว่าโอ้ยฐานไทจินนี่ถึงแม้ว่าจะเสนอเรื่องการแต่งงานก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้แบบรักนางไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนรักแบบชายหญิงแต่ว่าแค่สุภาพกับนางเท่านั้นเองนะคะปฏิบัติต่อนางด้วยความสุภาพเหมือนกับเป็นคนอื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองแล้วนางก็รู้ความจริงว่าฐานไทจินนั้นน่ะชอบพอกันก็คือมีความรู้สึกแล้วก็รักกันอยู่กับเย่ฉีอู่ค่ะดังนั้นนะคะเย่ปิงฉางนางก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมการอยู่กันดำรงอยู่กันมีชีวิตอยู่ของเย่ฉีอู่เนี่ยมันทำให้นางเนี่ยต้องลดฐานะลงในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นสถานะในหัวใจของฐานไทจินหรือว่าสถานะการให้เกียรติของการที่อยู่คู่กับฮ่องเต้ของทางแคว้นจิ้งอะไรแบบเนี้ยนางก็ได้รับการนับหน้าถือตาน้อยกว่าเย่ฉีอู่นั่นเองค่ะดังนั้นแผนการทุกอย่างนะคะนางก็วางแผนการมาเพื่อที่จะจัดการนะคะเย่ฉีอู่นั่นเองค่ะแต่มันก็ประจวบเหมาะนะคะกับช่วงเวลาที่เย่ฉีอู่หรือว่าหลี่ซูซูของพวกเราก็ได้ตะปูครบ9ดอกแล้วแต่เรียกว่า9อันแล้วกัน <laughs> ตะปูครบ9อันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มันก็ถึงเวลาจริงๆนั่นแหละแล้วก็มีฉากที่เย่ฉีอู่จะต้องแบบว่าโดดลงมาจากกำแพงเพื่อจบชีวิตนะคะของหลี่ซูซูลงในชาตินี้แล้วก็จะได้กลับไปใน ไปในมิติปัจจุบันที่นางมานั่นเองค่ะเรียกได้ว่าก่อนไปนะคะของฝากของขวัญที่นางเอกของพวกเราให้ไว้กับฐานไทจินนั้นก็มีค่าทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นกระดูกเซียนของนางเองก็ยกให้นะคะเอาไปเลยฐานไทจินแล้วก็ดวงตาข้างซ้ายของนางนางก็ยกให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งกว่าที่ฐานไทจินจะรู้ความจริงในเรื่องนี้ก็คือในวันที่นางตายนั่นแหละค่ะสงสารมากๆเลยนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าฐานไทจิ้นเปิดใจเรียบร้อยแล้วเขาก็รักของเขาเช่นเดียวกันรักเมียคนนี้ของเขาสุดๆเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ได้เขาก็จะตายไปแต่ว่าโชคดีที่คนสนิทของเขานะคะเหนียนป่ายอี้ก็ให้สติบอกว่าท่านยังตามหาดวงวิญญาณได้นะดวงวิญญาณน่ะยังอยู่ในสามภพเนี้ยเป็นเวลา500ปีคือดวงวิญญาณของเย่ฉีอู่เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะหานางคืนมาได้แล้วก็ให้ไปหาที่แบบแถวแม่น้ำอะไรแบบนี้นะคะก็ทำให้ฐานไทจินก็ตัดสินใจที่จะยังไม่จบชีวิตของตัวเองลงค่ะก็มันบีบหัวใจเนาะเพราะฐานไทจินรักนางเอกของพวกเราเรียบร้อยแล้วพอรักเสร็จเขาก็โดนตะปูเข้าไป9ดอกนะคะเพื่อนๆมันก็คือณจุดนั้นน่ะคือมันเป็นจุดในภาคของอดีตนะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นคนจริงๆเนี่ยฐานไทจินก็คือยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแต่บังเอิญว่านะคะไอ้แผนการเนี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ฐานไทจินที่เป็นจอมมารอยู่แล้วต้องการที่ จะกำจัดจอมมารเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงได้รับสิทธิ์ในการที่จะจบแบบ happy ending นะคะสำหรับเรื่องจันทราอัสดงเพราะว่าพระเอกของพวกเราเนี่ยก็ช่วยแล้วก็ร่วมมือกันกับนางเอกนี่แหละค่ะในการที่จะกำจัดนะคะเทพมารให้มันแบบไม่สามารถจะฟื้นคืนชีพได้อีกเลยตลอดกาลนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเราก็ต้องมารอดูกันว่าจุดจบนะคะของเย่ปิงฉางในละครนั้นจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในนิยายคือนางตายอเนจอนาถมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูละครต่อกันไปเรื่อยๆนะคะเรื่องนี้จบประมาณต้นเดือน พฤษภาคมนะคะเดี๋ยวเราก็ไม่อยากให้จบเลยอยากดูอีกนะคะ40ตอนน้อยเกินค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ